คลิปที่สอง ทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนนัตตวันิโนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตอิสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนังเวทุจะเทวาสหาริจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรคิตาสุริยันสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรคิตานักขตานิปรคิตวาอาคุมันทาวารหกาอวสุนาวสโวเสโทสัพโคปะคามูเรนทัตโตนาเสเตทัสสะทากายาสัพเพนนัตตวันิโนทันอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตอิสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนังอาคาคูสหภูเทวาชาลามคิสิขาริวะหริทกาจาโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนอรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราภูอาภวสวานิสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนัตตาวัตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตอิสัสสิโนมัทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมาอินทาปทุสิกาอาคูปะคุอาคูมโนปทุสิกาอาคาคูหารยหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนนัตตวันิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตอิสัสสิโนมุทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมาอรุณาคูเวคนัสสาสหโอคาตาไคหาพโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสมัทธามัตตาราหาราคชาสมิสกาจยสัสสิโนทานายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสสติทัสเสเตทัสสะคาทัสสะทากายาสัพเพนะนตวันิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตอิสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิกาสุจิตายามาคานากาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสฏฐาโสตินามาจะอสวานิมานารติโนอาคูอาคาคูปริมิปรานิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนะนตวันิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตอิสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สันเทเตเทวนิกายาสเพนนาตวัติโน นามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเนสัทธิสาสหภพุทธัสสติมะขีลังโอคาตินานะมนัสสาวังตะเขโมคตารังนาคังนาคังทะจันทังวาสะอสิตาติตัง สุภมาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมโตสหสานังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงวนังสหัสพมโรกานังมหาพมพินทติทติสุปะปันอุปปันโนชุติมันโตสุสมากายโยยสัสสิโสเททัสเสเตทะอิสระอาคูปัจเจกาวาสาวาติโน เตสัญจามัชโตอาคาหาริโตจะปาริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเต ชินเทเทเวสพัมมะเกวรเสนาภิกันอภิกามีปัสกันกันสะกันทาสามันทิยัง เอทะคันธทาพันธทาราเคนาพันธามัทุโว สมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตถาโกจินังอิติตัถะมหาเสโนคันหะเสนังอปะสยิปนินาทาทาลามาหัจจะสลังกตวานาเทระวังยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกยะถาโสปปัจจุทาวติ สังกุโตอาสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะวาวิกิตวานาจันขุมาตโตมันตะอิสตาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะตะปะมะการุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสังละโมปิเรามัมปิอินชะยุงสัพเพวิจตะสังฆามาพยาติตายาสสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นเมนะโมเมพุทธเตชะสะรัตนัตตยาธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทธปสีเทวา นารยปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทราจะจตุโรกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสุสะพรหมชยาปสิทธิภวันตุเตชยะชยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชยะชยะคะคนละตนนิสัยนิไรสายเสนาเมรุราชพลนรชีชยะชยะคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตการีชยะชยะทุนิมิตาโรคีชยะชยะสังคีสุธาธานะมุขชาชยะชยะวรุณนะมุขสัตราชยะชยะจัมปาทินาคากุลคนโทชยะชยะคนจะคนนาตุรงสุการะผู้ชงสีหภคยะพยัคฆทีปาชยะชยะวรุณนะมุขยาตาชิตะชิตะเสนาริบุณพุทธินรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธรณีตะเรสถาชุชัยยาชยะชยะธรณีฐานติสถาชยะชยะมังคราสลัญญาภวัคเคชยะชยะวรุณยะเขชยะชยะรักขเสสุรปุชเตชา ชยะชยะพรหมเมธทคณาชยะชยะราชาธิราชสัจชัยชยะชยะปัทวิงสัพพังชยะชยะรันตาปัจเจกพุทธสวังชยะชยะมเหสุโรหะโรหารินเทวาชยะชยะพรหมาสุรโขชยะชยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวารุโนปิจะอินทิอัคคิวายโยจะปุญปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะหาทโย อิทิโนสาวกาสเพชยาชัยยาราโมภวันตุเตชยธโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสาสิริมัตโตอายังมรสาจะปาปิมัตโตปาราชโย อุโคสยัมพุทิมันเตปโมทิตาชยตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมัตโตอายังทารัสสะมรัสสะจะปปิมัตโตปาราปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทาคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาปุริมัตโตมยังมารัสสะจะปปิมัตโตปาราชโยอุโคสยัมโมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณาปมเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมัตโตอายังมารัสสะจะปปิมัตโตปาราปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนภโยปิพุทธสาสิริมัตโตอายังมารัสสะจะปปิมัตโตปโรปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุริมันเตปโมทิตาชยาตถาสัพพรหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเรสกายนังนันทิวัฒโน เอวังตวังชิวิชโยโหหิชยันโสชิยมังคะเรอปราชิตปาลังเกสีสีปัทวิโปคะเรอภิเสเกสพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปตังสุทิตังสุขโนสุมุหโตจะสุทิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังกวาจากัมมังปณิปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิขตวานาลพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐรัฏฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิปาติภิสุนันตุพลโตเยเทวะอัสมิงหาเนอธิคตาธิกายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรสารัถาอุตตการเรปวัสสันตุวสังวิสาว ราหกาโลกาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุอะยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสาวัตติยังวิหารติเชตวะเนอนาค อนากะปะติกัสสะอาราเมตตะโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภพันเตภะทะภะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุมภควาเอตทะโวจะอุปาทา อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปาอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมิทตาธัมมานิยามตาสพเพสังขารานิจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชมิตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาปเตเปติปตะปัฏฐเปติวิหารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมิทิตตาธัมมานิยมตาสพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติ อุตาเนกโรติสพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสา ธาตุธัมมิเทตตาธัมมานิยามตาสพเพธัมมานาตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชิตวา อภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปันถเปติ วิวารติวาภิชติอุตาเนกโรติสพเพธัมมานาตาติอิทามะโวจะภควาอันตะมะนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตัง นาวะคะเมยยะ นะปะฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสงสัยถึงที่ยังไม่มาถึง ยะทิตีตัมปะหีนันตัง อปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนัญจะโย ธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง สังกุปปัง ตังวิทามนุรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ ย่อมแจ่มอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวากิจจมาตัมปังโก ชัญญัง มรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโน สังขารัตเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา วิเอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติสันโต อาจิกเตมุนิ